สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ เพื่อนๆ พี่ๆนะคะ ลูกหลานเหลนโหลนนะคะ วันนี้ก็ได้ทำคลิปนะคะสำหรับมาให้กำลังใจทุกคนนะคะ ให้กำลังใจตัวเองแล้วด้วยนะคะ จริงๆพูดหลายครั้งอยู่นะคะ ในเรื่องของการให้กำลังใจนะคะ วันนี้เปิดเพลง เบาๆสำหรับให้กำลังใจนะคะ ทุกคนนะคะ ตอนนี้เจอในหลายๆเรื่องนะคะ สถานการณ์โควิดก็มาอีกระลอกแล้วนะคะ ประสบปัญหาทุกคนนะคะ หลายคนเจออันนี้ เจอเรื่องงานเปลี่ยนงาน เรื่องที่ลูกจ้างนายจ้างหรือต่างๆเนี่ยเกิดเหตุขึ้น ขอให้ทุกคน มีกำลังใจนะคะ จะบอกว่ากำลังใจที่ดีที่สุดที่คุณจะมีนะคะ เป็นเรื่องจริงที่สุดนั่นก็คือ คนที่ใกล้ตัวที่สุด ไม่ใช่พ่อแม่พี่น้องนะคะ ไม่ใช่แฟน ไม่ใช่หัวหมอนหัวชนกันอยู่แล้ว ไม่ใช่ค่ะ มันคือตัวคุณเองนะคะ ตัวคุณเองเท่านั้นนะที่จะให้กำลังตัวเองกำลังใจตัวเองนะคะ มากที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้น สิ่งที่สร้างต้องสร้างตัวเองคือสร้างกำลังใจที่ดีขึ้นมานะคะ ว่าเราเผชิญทุกนี้มีสตินะคะ มีสตินะคะ ก่อนสตาร์ทนะคะ มีสติว่าจะต้องทำยังไงบ้างนะคะ เราจะอยู่ยังไงนะคะ ถ้าถ้าบางคนนะมาใช้ชีวิตสบายสุขสบาย หรือกำลังหางานทำอยู่นะคะ ก่อนหน้านี้ก็ชิวๆดีๆอยู่นะคะ ยังไม่ไปเจอเรื่องจริง วันนี้เรื่องจริงแล้วที่คนเจอนั่นก็คือ นะคะ นั่นคือการที่ทำงานยากนะคะ หางานยากนะคะ อยู่ยากนะคะคบคนยากนะคะ เออ ไม่น่าไว้วางใจทุกเรื่อง เราก็เลยแบบ จะบอกว่าอ๋อแน่นอนค่ะ ทุกๆที่มีนะคะ การเอารัดเอาเปรียบมีทั้งบริษัทต่างๆ นานาแน่นอน การเห็นแก่ตัวย่อมมีโอ้ธุรกิจเขาเป็นนักธุรกิจนะคะ ทุกคนเมื่อทำงานออกเป็นร้านรวงต่างๆ เขาก็คือนักธุรกิจการทำงานนะคะ เราทำงานกับนักธุรกิจมันย่อมมีแบบนี้อยู่แล้วนะคะ เพราะงั้นเรารับได้แค่ไหนนะคะ ถ้ามันไปไหนไม่ได้แล้วก็อ่ะทำใจยอมรับแล้วก็หาช่องทางตัวเองอยู่เสมอ ในขณะเดียวกันงานเราก็ยังต้องหาช่องทางในการทำนะคะ อีกสำคัญเรื่องหนึ่งคืออย่าเลือกงาน อย่าเลือกนะคุณแม่ทำงานมานะคะหลายสเต็ปไม่เคยเลือกงานเลยนะคะ ไม่เคยเลือกงานนะคะทำแล้วก็คิดเสมอว่าเราจะทำงานมากกว่าหนึ่งอย่างเพราะหนึ่ง สอง สามมันอาจจะอยู่ไม่ได้เงินอาจจะอยู่ไม่ได้ ซึ่งทำอย่างนั้นตลอดนะคะในชีวิตของคุณแม่ ใช้ความสามารถที่สำคัญในการเรียนรู้ทุกอย่างการจบอะไรทุกเรื่องนะไม่ว่าจะเป็นปตรีปโทปเอกปด็อกเตอร์นะคะ ที่สำคัญที่สุดก็คือความรู้รอบตัวนะคะ ความสามารถพิเศษนะคะ ความสามารถพิเศษไม่ได้มาตั้งแต่เกิดนะคะ ทุกคนก็จะสามารถบิ้วให้ตัวเองมีความสามารถนั้นได้นะคะ ให้ได้ใช้พอใช้ฝึกฝนช่ำชอง มันก็จะเกิดความสามารถพิเศษจะทำให้หารายได้กับสิ่งที่เรามีได้ อันหนึ่งที่ควรจะต้องมีคือความอดทนนะคะ อดทนอดกลั้น ความมานะต้องมี ความที่ไม่ย่อท้อล้มและลุก ล้มและลุก มันต้องมีนะคะ แล้วต้องคิดให้คิดเสมอว่าพระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าทุกคนต้องได้เจอปัญหาอย่างนี้อยู่แล้ว เจ็บป่วย เจ็บตายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือการที่ไม่แน่นอนเนี่ยมันมีเสมอ เพราะฉะนั้น สำคัญนะคะก็ ใช้ชีวิตให้เป็นนะคะรักษาสุขภาพกันด้วยที่สำคัญนะคะอย่าให้สภาพจิตใจมาบั่นทอนร่างกายให้เราทำอะไรไม่ได้เลยนะคะโดยเรื่องความรักเหมือนกันนะคะความรักมันต้องเป็นประโยชน์ซึ่งกันและกันต้องเอื้อต่อกันนะคะช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะสิ่งไหนไม่ใช่ไม่อะไรก็ถ้าสามารถปรับจูนกันได้คุยกันได้เข้าใจรู้เรื่องนั่นก็คือคุณสามารถก้าวไปข้างหน้าได้พร้อมกันแต่ถ้าไม่ใช่คุณก็ จะ drop ตัวเองนะคะโดยปริยาย drop ตัวเองทั้งคู่อาจจะบอกกันไม่บอกกันแล้วแต่นะคะแต่ก็จะคิดได้ด้วยตัวเองนะคะอันนึงจะต้องพูดคิดไว้เสมอก็คือมันไม่ไม่แน่นอนเสมอคนที่รักเราที่สุด ก็คือ พ่อแม่นะคะคนที่รักเราที่สุดก็คือตัวเราเองนะตัวเราเองต้องรักตัวเองต้องรู้จักรักตัวเองนะคะก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยนะคะ อย่าท้อถอยนะคะสู้ๆนะคะดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ อืม อีกอันนึงนะคะที่อยากจะพูดอยากจะบอกก็คือในการเขาเรียกว่าอะไรสังคมการคบหาเพื่อนฝูงก็แน่นอนอาจจะมีการเห็นแก่ตัวกันบ้างอาจจะมีการแบบยังไงล่ะนะคะการเอารัดเอาเปรียบเช่นเดียวกันกับนายจ้างนะคะหรือโชคดีคนเราได้เจอคนดีเราก็รักษาไว้นะคะโชคไม่ดีเราไปเจอคนที่เอ่อไม่ค่อยดีกับเรานะคะเราก็อ่า ยังไงล่ะสมาพันธ์สังคมเท่าที่เป็นไปได้นะคะใช้ประโยชน์ร่วมกันในเรื่องเรื่องนะคะคบได้ก็คบคบไม่ได้ก็ไม่คบแค่นั้นเองเพื่อนฝูงไม่มีอะไรมากนะคะอยู่ได้ก็อยู่ไม่คบก็ไม่คบเลิก